ช่วง Madame Tuang Cuisine สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แมคคอมิกเครื่องเทศคุณภาพ
ช่วง Madame Tuang Cuisine วันนี้ค่ะ Madame Tuang มีเมนูที่เรียกว่าตอนนี้กำลังฮอตฮิตติดกระแสมากๆค่ะ ชื่อเมนูวันนี้คือกุ้งกระทะแตกค่ะ คุณผู้ชมเคยคุ้นเคยใช่ไหมคะ กับมีเมนูเมนูหนึ่งค่ะ ที่กุ้งเนี่ยผัดกับซอสออกสีแดงๆนะคะ แล้วเวลารับประทานเนี่ยเขาก็ปูกระดาษ แล้วเขาก็เอากุ้งเนี่ยค่ะสาดกันบนโต๊ะ แกะกินบนโต๊ะกัน แล้วก็มีผ้ากันเปื้อน แต่วันนี้ค่ะ Madame Tuang ขอใช้ชื่อว่ากุ้งกระทะแตกแล้วกันค่ะ กุ้งกระทะแตกวันนี้ค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงซอสนะคะ คุณผู้ชมห้ามกระพริบตาค่ะ เพราะว่าซอสนี้นะคะ รับรองค่ะทำกินก็ง่ายทำขายก็รวยแน่นอนค่ะเอาละค่ะ เราก็จะผัดซอสค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ที่เราล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาตัดเป็นท่อนๆนี่แหละค่ะ เราจะเอาพริกชี้ฟ้าแห้งกับพริกขี้หนูแห้งแบบนี้ค่ะ เอามาทอดก่อนค่ะ คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะว่าพริกแบบนี้ค่ะ ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่สะอาดนะคะ ตั้งแต่เอามาตากเนี่ยเขาก็ล้างหรือเปล่ายังไม่ทราบเลย และหลังจากที่ตากแล้วค่ะ โอ้โห เจอฝุ่นเข้าไปอีกค่ะ แล้วยังเอามาเก็บนะคะ อยู่ที่ตลาดอยู่ในถุงทั้งเชื้อราทั้งสารตกค้างในนี้ค่ะ ไม่ล้างเนี่ยกินสกปรกเข้าไปเต็มๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นล้างก่อนค่ะ ด้วยน้ำยาล้างผักและผลไม้เวทกาค่ะ ตอนนี้ค่ะน้ำมันเริ่มร้อนค่ะ เราจะทอดพริกค่ะ 2 ชนิดเลยนะคะ ให้พริกเนี่ยมีความหอมค่ะ และหลังจากนั้นค่ะเราจะใส่มันกุ้งค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะซื้อที่ตลาดสดได้นะคะ เขามีขายเป็นถุงๆค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นมันกุ้งแม่น้ำค่ะ เราผัดให้พอหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมเล็กน้อยค่ะ ผัดกับมันกุ้งเลยค่ะ เวลามันกุ้งสุกเนี่ยก็จะเห็นเป็นสีส้มใช่ไหมคะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้ค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือผงโอเบค่ะ ที่ทำให้ซอสกระทะแตกของเราเนี่ยมีความหอม เรียกว่าเป็นความหอมเฉพาะตัวค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ตัวนี้จริงๆค่ะ โอเบค่ะ ใส่เข้าไปค่ะประมาณฝาครึ่งนะคะ แล้วก็โอเบยังไม่พอค่ะคุณผู้ชม เรายังมีตัวนี้เคจุนค่ะ ใส่เข้าไปอีกฝาหนึ่งค่ะ ในส่วนของเคจุนสไปซ์เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพริกปาปริก้าค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ยังมีหัวหอมนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องเทศอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ในส่วนตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะใช้กับซีฟู้ดก็ได้ หรือว่าใช้กับไก่ หรือว่าเอาไปโรยบนเฟรนช์ฟรายก็ได้นะคะทำให้อาหารของเราเนี่ยมีความหอมเฉพาะตัวค่ะเติมด้วยน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ในมันกุ้งที่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีความเค็มค่ะ เราตัดความเค็มเนี่ยด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่จะทำให้ซอสของเราเนี่ยเข้มข้นอร่อยมากมายค่ะ จะใช้นมข้นจืดค่ะ เทลงไปเลยนะคะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าซอสตอนนี้มันจะเป็นซอสได้ยังไงมันกุ้งมันจะเป็นก้อนๆใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะเราจะเอาไปปั่นให้เนื้อออกมาเนียนๆค่ะเราจะเติมน้ำมันพืชลงไปอีกเล็กน้อยค่ะในซอสนี้จะมีทั้งความเค็มความมันความหอมแล้วก็เผ็ดค่ะเอาละค่ะตอนนี้เคี่ยวไปอีกเล็กน้อยนะคะเราจะเอาส่วนผสมของซอสนี่แหละค่ะไปปั่นค่ะให้ละเอียดเลยนะคะ เมื่อซอสละเอียดดีเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพักซอสเอาไว้ค่ะเราสามารถทำซอสอันนี้ค่ะเก็บเอาไว้ได้เลยค่ะไว้ในช่องแข็งค่ะได้เป็นเวลา1เดือนค่ะหรือว่าถ้าช่องธรรมดาค่ะประมาณ1อาทิตย์ค่ะและเมื่อถึงเวลารับประทานนะคะอุ่นกระทะให้ร้อนนะคะใส่น้ำมันลงไปค่ะเล็กน้อยค่ะเราจะเอากุ้งแชบ๊วยหรือว่าอาหารทะเลอื่นๆนี่แหละค่ะที่ล้างแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้งแล้วนะคะลงทอดค่ะให้เปลือกของเขาเนี่ยมีความหอมค่ะและตรงนี้คือเทคนิคและเคล็ดลับในความหอมของอาหารจานนี้ค่ะเมื่อน้ำมันร้อนค่ะเราจะเอากุ้งลงค่ะ อ๋อมีเคล็ดลับอย่างจะบอกค่ะสำหรับนมข้นจืดตามมะลินะคะที่ใส่ลงไปนี้เนี่ยช่วยเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นค่ะกลมกล่อมค่ะสามารถใช้กับอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเบเกอรี่กาแฟหรือว่าม็อกเทลค่ะเหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่าสูตรใหม่เนี่ยเขาพัฒนาเพิ่มรสชาติให้เข้มข้นนะคะแล้วก็ขนาดไซส์ค่ะเพิ่มความจุของกระป๋องอีกระดับหนึ่งค่ะเมื่อกุ้งของเราค่ะทอดจนได้ความหอมระดับหนึ่งค่ะเราก็จะใส่กระเทียมนะคะกระเทียมสับค่ะลงไปผัดด้วยกันค่ะกระเทียมก็จะช่วยให้ซอสของเราเนี่ยมีกลิ่นแล้วก็มีรสเพิ่มขึ้นอีกค่ะ แต่กระเทียมเนี้ยคุณผู้ชมตอนแรกที่จะไม่ใส่ไปตอนแรกเพราะว่าไม่อยากได้ให้เป็นกระเทียมเจียวค่ะอยากให้ยังมีความเผ็ดเล็กๆของกระเทียมเวลาที่เราดูดเจ้าซอสนี้เข้าปากค่ะและหลังจากนั้นค่ะเราจะใส่ตัวซอสที่เตรียมไว้ลงค่ะ2ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับกุ้งประมาณสักครึ่งกิโลค่ะตอนนี้ก็คือคลุกเคล้าได้เลยค่ะเร่งไฟแรงได้เลยนะคะแล้วก็กุ้งของเราเนี่ยจะคลุกเคล้ากับซอสแบบนี้ค่ะถ้าชอบความเข้มข้นมากขึ้นค่ะใส่ซอสเพิ่มไปอีกค่ะแต่ว่าในซอสนี้เนี่ยเขาจะมีความเค็มจากมันกุ้งค่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงค่ะเอาละค่ะตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความเข้มข้นของกุ้งกระทะวันนี้ค่ะ Madame Tuang ขอใส่ผงโอเบโรยไปเวลาที่จะเสิร์ฟนี่แหละค่ะเพราะว่าเขาจะช่วยชูรสและชูกลิ่นของกุ้งกระทะวันนี้ค่ะแล้วก็เคจุนอีกเล็กน้อยค่ะเอาละค่ะตอนนี้ปิดไฟ พร้อมเทเสิร์ฟเลยค่ะและนี่แหละค่ะกุ้งกระทะแตกค่ะลองทำตามตวงดูนะคะเพราะว่าทำกินก็ง่ายค่ะทำขายก็รวยนะคะขอนำเสนอในรายการ Madame Tuang Food Celeb ค่ะ Madame Tuang Food Celeb